สวัสดีครับ คืนสองครับที่ดาลัด
อย่าถ่ายทางกู
ไม่ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้เดินเที่ยวตลาดตอนคืนมาครับผม
เป็นยังไงครับ
ก็สนุกดีครับสาวๆเยอะครับ
อ๋อแล้วตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้ผมนั่งชิวๆดูเพื่อน เล่นไพ่อยู่ครับ
นี่อะไรคะคุณพา
กินเบียร์ตองสามครับ
ขอดูนะครับ
อะไรล่ะ
รสชาติเป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
กำลังดี
ก็ดีครับ
ก็เล่นมือ
เดียวกินดิน
เอาเมื่อกี้บอก5,000
เปรียบเทียบกับลีโอและสิงห์เป็นไงครับ
อะไรของมัน
พอๆกันพอได้พอได้
เอ้ยพอได้เลยครับ
พอได้เลยครับ
ตามราคา
กี่บาทกี่ราคาเท่าไหร่ครับขวดกระป๋องนี้
ขวดนี้ซื้อมา11,000ครับ
กระป๋องละ11,000เลยนะครับโอ้โหกินเป็นเสีย
ผมกิน
นี่ใครตัดวะ
กินขวดละกระป๋องละ100 คันครับเป็นหมื่นครับตอนนี้ครับ
เล่นไพ่ก่อนเล่นไพ่
เล่นไพ่ตาเท่าไหร่ครับขาดเท่าไหร่
ตาละหมื่น
ตาละหมื่นครับ
เด็กๆอ่ะ
กูรู้สึก5,000ได้ไหม
ได้
เจ้ามือเจ้ามือ
อารมณ์ไม่ดี
แปดแต้มสองเด้งครับ
เจ้าเจ้า
เอาเปล่า
เอาเด็
แต่ด้านนี้จะปอกเก้า
ถ้าพ่อเห็นก็รู้นะว่าใครบ้างเนี่ย
ปอกแปดชน
ไม่จริงอ่ะไม่มีทาง
เจ็ด
เจ็ด
สองเด้งมา
ไวน์อร่อยดีครับขวดนี้ยี่ห้อเอเปกเอ้ยเน่นเอาขวดไวน์มาหน่อย
เนี่ยเจ้าไง
20,000ไม่เอาอันนี้
สุดยอดเลยครับ
เฮ้ยที่เลี้ยงปะวะ
ขวดละ120,000
ที่บ้านเล่นเลข468นะคะ
ขวดนี้120,000จริงๆครับไม่ได้โกหก
นี่ครับเล่นตาละหมื่นครับดู
หก
ไม่สนใจกูเลย
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรที่สืบ
ฮะ
ไอ้เหี้ยสื่อมาขัดขากูปะเนี่ย
ไม่รู้
สนุกสนานครับวันนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เพื่อนๆจะไปมุยเน่ครับ ส่วนผมจะไปช้อปปิ้ง เก็บน้องกู๊ดสุดที่ love
สืบ5,000เลยคุณนะ
แต่พรุ่งนี้ทุกทีไอ้เหี้ย
วันนี้เจอกันที่ไส้งอนครับ
ได้ได้ได้
ที่สืบให้มึงป๊อก
บ๊ายบายดารัส